This is the Thai Work and Holiday Club Podcast. All you need to know about Australia.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thaiwah Club Podcast นะครับ Podcast เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศออสเตรเลียในหลาย ๆ แง่ ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไปเรียนไป Work and Holiday หรือไปใช้ชีวิตอยู่ก็ตามนะครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงคือการที่เราอยากจะย้ายไปออสเตรเลีย ไม่ว่าจะแบบชั่วคราวหรือถาวรเนี่ยต้องมีคะแนนภาษาอังกฤษหรือเปล่านะครับ อันนี้อย่างแรกที่ต้องรู้ก่อนก็คือว่าประเทศออสเตรเลียเนี่ยเขาแบ่งระดับของภาษาอังกฤษเป็นประมาณเอ่อห้าแบบห้าแบบก็คือเขาจะมีเรียกว่า functional functional เนี่ยคืออ่าก็คือคนที่ไป work holiday เนี่ยต้องมีภาษาอังกฤษแบบ functional คือ สี่จุดห้า ไอ เอล สี่จุดห้า เทียบเท่านะครับ ก็คือ สี่จุดห้า ทุก band นะ มันก็เป็น band ที่ไม่ไม่ยากเท่าไหร่ครับ อันนี้ก็คือสามารถทำได้ไม่ยาก แต่ว่าถ้าจะไปด้วย work holiday หรืออะไรก็ตามผมก็ว่าอยากให้ aim ในใน band ที่ไหนๆก็เตรียมตัวกันแล้วที่สูงกว่านี้หน่อย ก็คืออาจจะเป็น band ถัดไปเรียกกันว่า vocational นะครับ ก็คือว่าอยู่ที่ ห้าจุดห้า ก็คือสามารถเอาไปเรียน diploma ได้อะไรประมาณนี้ แล้วก็ถัดไปก็คือเขาเรียกว่า competent อยู่ที่ระดับ หกจุดศูนย์ นี่คือ each band เนาะ แล้วก็เทียบเท่าเนาะ หมายถึงว่าสอบอย่างอื่นก็ได้ แล้วก็จะมีระดับที่เรียกว่า proficient นะครับ จะเป็นระดับ เจ็ดจุดศูนย์ each band แล้ว อันนี้ก็จะเริ่มยากขึ้นมาละ อืม สุดท้ายเนี่ย ก็จะเป็นระดับ superior ก็คือสูงสุดละที่ ไอ เอล แปดจุดศูนย์ each band นะครับ ตรงนี้มันก็จะมีผลว่าเราเอาไปใช้ทำอะไร อย่างบางคนจะขอ พี อาร์ อย่างเงี้ย อันนี้ผมแนะนำก่อนว่าถ้าเกิดจะขอ พี อาร์ เนี่ยต้องคุยกับ migration agent แต่ว่าถ้าเรื่องภาษาเนี่ยเราดูในเว็บ immigration ได้เขาจะบอกเรื่องการให้แต้มเนาะว่า หกจุดศูนย์ เนี่ยคือต้องมีแล้วล่ะอย่างน้อยที่จะขอ พี อาร์ ได้ แล้วก็นี่คือหมายถึงคนที่จะย้ายไปถาวร จากนั้น เจ็ดจุดศูนย์ เนี่ย แปดจุดศูนย์ เนี่ยก็จะแต้มได้เพิ่มขึ้นมาเป็น สิบ แต้ม ยี่สิบ แต้ม เล่าให้ฟังว่าแบบมันก็กว่าจะได้แต่ละ สิบ แต้มนี่มันยากนะ ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ภาษา หมายถึงว่าการที่คุณไปเรียนที่ออสเตรเลีย สอง ปีเนี่ยคุณได้เพิ่มมา ห้า แต้ม อะไรประมาณนี้ แล้วอาจจะมีโอกาสต่อยอดได้แต้มเพิ่มอีกประสบการณ์ทำงานในออสเตรเลียอย่างงู้นอย่างนี้ แต่จะเล่าว่าต้องเรียนต้องสองปีถึงจะได้ ห้า แต้ม แต่ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยทำเพิ่ม หนึ่ง คะแนนเนี่ยเป็น สิบ แต้มเลย แต่คือ สิบ คะแนนนี้มันไม่ได้ง่ายมาเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นผมค่อนข้างเน้นว่าถ้าอยากจะย้ายไปถาวรเนี่ย อันนี้บอกน้องๆที่สอนหนังสือกันด้วยกันเนี่ย เราจะบอกว่าเออเราต้องมาเตรียมสอบ ไอ เอล กันเนาะ แต่ว่าถ้าตอนนี้อาจจะ go คืออาจจะ สี่จุดห้า ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดห้า อะไรก็ตาม แต่ในอนาคตถ้าเราจะต้องเกี่ยวข้องกับออสเตรเลียเนี่ย ต่ำสุดยังไงก็ หก หมายถึงว่าถ้าเกิดอยากจะย้ายถิ่นฐานเนาะด้วยตัวเองอะไรประมาณเนี้ย อยากจะขอ permanent resident ด้วยตัวเองประมาณนี้ ก็ก็จะต้องการคะแนนค่อนข้างสูงตลอดนะครับ อันนี้อันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงแบบเรื่อง permanent resident แบบเยอะมากได้นะครับ เพราะว่าตามกฎหมายเนี่ยผมแนะนำเลยว่าเราจะต้องคุยกับคนที่เป็น registered migration agents นะครับ ก็จะมีน้องที่ถามว่าอ๋อต้องคุยกับเขาด้วยเหรอครับพี่ คือมันมันมีอยู่สองอย่างว่าคุณต้องไปหาข้อมูลเอง หรือคุณต้องคุยกับเขาอะไรเงี้ย แต่ส่วนตัวผมจะแนะนำว่าก็หาข้อมูลเอง ก่อนแล้วดูว่ารู้เรื่องครบหรือยังอะไรแบบนี้ที่ไม่ใช่ issue ที่เราจะไปฟังจากใครก็ได้อะไรประมาณนี้หมายถึงว่าข้อแรกก็คือว่าฟังจากใครก็ได้ไม่ได้เพราะเรื่องพวกนี้มันอัปเดตเสมอคนที่อาจจะเคยขอ พี อาร์ ด้วย skill เป็นเชฟเมื่อห้าปีที่แล้วสองปีที่แล้วอาจจะมี process ไม่เหมือนตอนนี้แล้วดังนั้นถ้าถ้าฟังเขาเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวขั้นตอนต่างๆที่มันไม่เหมือนกันนะครับมันก็เรียกว่าเอามาปรับใช้กันยากแล้วก็ถ้าเกิดคุยกับคนที่มี license ถูกต้องตามกฎหมายออสเตรเลียเนี่ยเขาก็จะคิดค่าใช้จ่ายเราก็คือตรงนี้แหละเขาก็จะเป็นกึ่งๆคือไม่ไม่ถึงกับเรียกว่าทนายนะแต่ว่าทำนองนั้นคือผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายการย้ายถิ่นฐานในออสเตรเลียที่ได้รับการรับรองจากหน่วยงานในออสเตรเลียดังนั้นผมก็แนะนำว่าถ้าหาเองได้หาเองถ้าหาเองไม่ได้ไม่ครบไม่เข้าใจหรือเคสยากคุยกับเขาดีกว่าซึ่งมันก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วปกติโดยเบื้องต้นแบบร้อยร้อยห้าสิบดอลสองร้อยดอลอะไรเงี้ยถามว่าแพงไหมมันคิดเป็นบาทอาจจะฟังดูแพงแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่แพงนะครับเขาทำงานในมาตรฐานของออสเตรเลียเขาต้องไปศึกษากฎหมายของออสเตรเลียแล้วเขาเป็นไม่ใช่คนไทยอย่างเดียวนะหมายถึงว่าคนต่างชาติคนออสซี่เองหรืออะไรก็ตามเพราะฉะนั้น rate เงินของอาชีพที่กึ่งๆทนายอย่างเงี้ยแล้วอยู่ที่เท่านี้ผมว่าก็ก็ไม่ได้แพงแล้วคือถ้าเป็นชาวต่างชาติหรืออะไรแบบนี้ก็อาจจะแพงกว่านี้บ้างมีตั้งแต่เกินสองร้อยดอลไปก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับก็เบื้องต้นผมก็แนะนำให้ไปศึกษาข้อมูลอ่าถ้าจะอยากย้ายถิ่นฐานเนาะก็หมายถึงว่าใครอยากย้ายไปนานๆเลยอะลองศึกษาเรื่องวีซ่าต่างๆว่าวีซ่าบอกรหัสให้ไปศึกษาเนาะวีซ่าในออสเตรเลียเขาจะเรียกเป็น subclass นะครับมันจะมี หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง ลองไป search ใน Department of Home Affairs นะครับมันก็จะให้ข้อมูลเราได้เยอะประมาณนึงอย่างที่ผมบอกลองอ่านดูประมาณนึงว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไรแล้วเราสามารถหาข้อมูลเองได้เยอะไหมแต่ว่าต้องดูว่า determination ของเราเนี่ยมันแบบเราตั้งใจว่าจะไปจริงๆเลยเปล่าอะไรประมาณนี้ก็ผมว่าตรงนี้มันก็คือเป็นส่วนที่อาจจะต้องลงทุนนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องลงทุนการอ่านเองหรือว่าลงทุนการเรื่องเงินที่จะต้องปรึกษาคนแต่ไงผมแนะนำว่าศึกษาต้องศึกษาเองเยอะประมาณนึงก่อนที่จะปรึกษากับ migration agent ด้วยเหมือนกันอันนี้เล่าคร่าวๆว่าถ้าถ้าย้ายประเทศจริงๆเนี่ยมันก็มีอยู่แบบไม่กี่แบบหรอกก็คืออย่างที่บอกเป็น skill migration มีคุณสมบัติที่เขาต้องการต่างๆนั่นคือผมว่าอันนี้น่าจะเป็นทางที่พึ่งตัวเองเยอะที่สุดละเออแต่มันก็จะมี process ของมันที่ที่แนะนำว่าต้องคุยกับ migration agent เหล่านี้นะครับว่าไม่ว่าเขาจะดูเรื่องภาษาเรื่องวุฒิเรื่องประสบการณ์เรื่องอาชีพเรื่องอะไรก็ตามมันต้องเป็นคนที่ประเทศออสเตรเลียอยากได้อะไรประมาณนี้นอกจากนั้นก็จะเป็นแบบประเภทว่าอ่าเป็น investor คือรวยเลยรวยมากๆอะไรเงี้ยคือไม่ใช่ลงทุนหลักแค่สิบล้านบาทอะไรประมาณเนี้ยมันก็ต้องเยอะกว่านั้นอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบว่าลองดูครับว่าว่าแบบมันเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ยังไงอะไรเงี้ยอันนี้ก็ migration agent เขาก็ต้องบอกได้หรือคนที่มี partner partner เป็นเป็น Aussie อะไรอย่างนี้ หรือเป็น permanent resident เหมือนกันอะไรประมาณนี้ก็ลองคุยกับ migration agent หรือลองคุยกับหรือลองหาข้อมูลดูเองได้เหมือนกัน ผมว่าหลักๆ มันก็ยังมีอยู่ สาม ทางประมาณนี้นะฮะ ลองดูว่าเราเหมาะสมมีคุณสมบัติหรือว่าแบบว่าเราขอแบบไหนได้ คือบางคนเรียกว่าอาจจะไม่ได้มีคุณสมบัติที่ขอ permanent resident ได้เขาก็จะ plan ว่าอ่ะเขาต้องทำอะไรให้มันมีครบอะไรอย่างเงี้ย ก็คืออย่างที่บอกไปแบบบางคนอาจจะต้องแบบไปเรียนไหมหรือบางคนแบบวุฒิที่ไทยพอแล้วอยู่ไหมอะไรประมาณนี้ผมก็แนะนำว่าลองปรึกษาดูนะครับ แนะนำไว้ได้เลยว่าก่อนที่จะต้องคุยหรืออะไรแบบเนี้ย ผมแนะนำว่าเตรียมเตรียมภาษาไปได้เลยก่อนนะครับ ว่าอย่างน้อยอย่างน้อยที่สุดเนี่ย ไอ เอลส์ ต้อง หกจุดศูนย์ เพื่อจะขอวีซ่าอะไรที่เป็น skill migration ต่างๆ ทั่วไปถ้าเป็นไอ้ subclass ที่เราพูดถึงกันนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกว่าเราอาจจะคุยกับ register migration agent ก่อน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ภาษาเนี่ยหนีไม่พ้น ลองดูว่าตอนนี้เราเลเวลอยู่ตรงไหน เราพร้อมจะ put effort เข้าไปลงทุนกับเวลาลงทุนกับแรงลงทุนกับการฝึกมากแค่ไหน ถ้าเราพร้อมเต็มที่ตอนนี้เราอาจจะยังไม่เก่ง แต่ว่ามันก็มันก็ไปถึงไอ้คะแนน หกจุดศูนย์ อะไรอย่างเงี้ยได้ไม่ยากเกินอยู่แล้วนะครับ ก็ลองดูครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะฮะ วันนี้ก็ topic คงจะเป็นประมาณนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ถ้าอยากฟังอะไร มีเรื่องอะไรที่สนใจอะไรอย่างนี้ก็ leave comment ไว้ได้นะครับ วันนี้ก็คงลากันไปแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ วันพุธเวลา สิบแปดนาฬิกาเวลาไทยนะครับ กับ Thaiwah Club Podcast อีกครั้งนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ